กาตเมทัสสะธัมมาวิเศษภาคิยาธรรม10ประการที่เป็นไปในฝ่ายข้างเจริญเป็นไฉน ทัสสะกุศลกรรมปทา ได้แก่กุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้ปาณาติปาตาเวรมณีคือเจตนาอดเว้นจากการฆ่าจากการเบียดเบียนชีวิตอทินนาทานาเวรมณี เจตนาอดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีเจตนาอดเว้นจากการประพฤติผิดต่อความใคร่ทั้งหลายมุสาวาทาเวรมณีเจตนาอดเว้นจากการพูดเท็จปิสุนายาวาจายาเวรมณีเจตนาอดเว้นจากการพูดส่อเสียดปรุสายาวาจายาเวรมณีเจตนาอดเว้นจากการพูดคำหยาบสัมปปลาปาเวรมณีเจตนาอดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้ออนาภิชฌา ความไม่เพ่งลงโทษความไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นอัปยาปาโทความไม่พยาบาทความไม่ปองร้ายสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอิเมทัสธัมมาวิเศษภาคิยาธรรม10ประการเหล่านี้ที่เป็นไปในฝ่ายข้างแห่งความเจริญ กาทเมทัสสะธัมมาหานภาคิยา ธรรม10ประการที่เป็นไปในฝ่ายข้างเสื่อมเป็นไฉน ทัสสะอกุศลกรรมปทาคืออกุศลกรรมบท10ประการเหล่านี้ ปาณาติปาโตคือการฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตนทินนาทานัง การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของยังไม่ได้ให้กาเมสุมิชฌาจาโรคือการประพฤติผิดต่อความใคร่ทั้งหลาย มุสาวาโทคือการพูดเท็จปิตุนาวาจาคือการพูดส่อเสียดปรุสาวาจาคือการพูดคำหยาบสัมปปลาโภคือการพูดเพ้อเจ้ออภิชฌาคือความเพ่งเล็ง อยากได้พยาพาโทคือความคิดร้ายความปองร้าย มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดอิเมทัสสะธัมมาหานภาคิยาธรรม10ประการเหล่านี้เป็นไปในฝ่ายข้างเสื่อม